ครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับท่าน ผมไม่ได้ทันได้เปิดคารมเลยครับตัวนี้ ทีแรกมันอยู่ตรงถนนใหญ่นะครับ ผมก็เลยมาใส่ต้นตะขบ มาถึงก็ไม่ทันได้คูไม่ทันได้อะไรแล้วครับแต่ว่านกตัวนี้ครับคารมดีครับ เป็นนกที่คารมโอ้โหหนุนดีครับขัดดีหนุนดีครับนกตัวนี้ครับเป็นนกเสียงกลางนะครับเสียงดีด้วย น่าจะเป็นนกกุกเดียวนะครับตัวนี้เอาละครับเดี๋ยวผมเอาลงให้ชมกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ลายสนับปีกจะเป็นแบบไหนนะครับผมรอสักครู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ลายสวยครับ นี่ผมถักตะข่ายใหม่นะครับ ถักตะข่ายใหม่ เอาให้มันรูเล็กกว่าเดิมครับมัน อันก่อนนะผมถากรูใหญ่ไปนะครับแล้วมันรอด โอ้ลายสวยครับลายคอ นี่ครับผมเอามาแขวนมานะครับ ลายคอสวยอยู่ครับ นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางนะครับเป็นนกเสียงดี เจ๋วเลยครับผมวันนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ชมกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อูตัวใหญ่ครับเป็นนกตัวใหญ่แข้งใหญ่ครับก้อยใหญ่ แข้งในสั้นใหญ่นะครับนกตัวนี้ เจ๋วเลยครับสวยครับลายสนับปีกอะไรก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสวยอยู่ครับ นี่ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ตามล่าหานกคารมนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวรอชมกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับให้ดูปากครับ ปากสวยครับ เป็นปากไข่ปากกาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาละครับผมตามล่านกเฉลยคารมอีกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีอ่างนะครับ แต่ว่าอ่างไม่เยอะครับคำสองคำ เป็นนกเสียงกลางครับคารมโอ้คารมดีครับนกตัวนี้ เอาครับมารับชมครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ แต่น่าจะไม่ใช่ตัวหมายนะครับ ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าตัวนี้คารม มีคารมเหมือนกันนะครับแล้วเป็นนกเรียกถี่ใช้ได้นะครับก็ไม่ถึงกับถี่มากนะครับผม ถือว่าคารมใช้ได้นะครับนกตัวนี้ เอาละครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ชมลายครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมคารมนะฮะ เอาครับท่านผู้ชม เหมือนวันนั้นมันมันเหมือน เรียกเสียงใหญ่กว่านี้นะครับมันเป็นนกเสียงกลางครับอันนี้ออกเสียงแบบ ยังไงผมก็บอกไม่ถูกนะครับเสียงออกเล็กกว่านะครับ แต่เรื่องคารมนี่ คารมดีครับนกตัวนี้คารมดีเหมือนกันนะ เอาละครับผมเดี๋ยว แป๊บนะครับลายสนับปีกอะไรก็ใช้ได้อยู่นะครับ ให้ครับผม ลายคออะไรก็สวยดีครับเป็นนกตัวใหญ่นะครับแข้งใหญ่ ก้อยก็ใหญ่ครับ สีสวยอยู่นะครับสีนกตัวนี้ เอาละครับผม เป็นนกคารมอีกหนึ่งตัวนะครับเช้านี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปหา เฉลยตัวต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะ ต้องรอติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ เอาละครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับนกตัวนี้มี เป็นนกเฉลยคารมนะครับเป็นนกเรียกถี่ใช้ได้เลยนะครับ มีหนุนหนึ่งหนุนสองหนุนสามนะครับนกตัวนี้ครับ แต่เมื่อกี้ มันเหยียบคอลึกเกินนะครับ มันเลยไม่ลั่นนะครับ เหยียบคอลึกไปนะครับ นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางขึ้นนะครับ ผมตีว่าเสียงกลางแล้วกันนะครับนกตัวนี้นะฮะ และเป็นนกที่เล่นดีครับนกตัวนี้ ตอนที่ยังไม่เข้าร่วมนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมเอาละครับเดี๋ยวเอาไลน์เอาอะไรมาให้ชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ รอสักครู่ครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับแกะออกมาเรียบร้อยครับ นี่ครับผม ตัวนี้ลายคอก็ถี่เหมือนกันนะครับ เป็นนกที่แข้งใหญ่ครับตัวใหญ่ก็ใหญ่นะครับนกตัวนี้ และเป็นนกคารมดีครับถือว่าดีหนึ่งตัวเลยนะครับผมนกตัวนี้ครับ แต่ว่า ไม่ได้ยินเสียงขัดนะครับ แต่เปิดเรียกมาถี่ใช้ได้เลยนะครับก็ไม่ใช่ว่าถี่มากนะครับ แต่ก็ถี่จัดว่าถี่เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าถี่มาก และเป็นนกที่ถ้าเปิดคารมมาแล้วก็ ไม่แพ้ตัวไหนนะครับแต่ว่าเขาไม่มีขัดนะฮะ นี่ครับ มีหนึ่งหนุนหนึ่งสองสามนะครับตัวนกตัวนี้นะครับ ผมมาได้ยินโอ้นกตัวนี้คารมแจ๋วเลยครับผมก็เลยขึ้นครับถึงแม้เขาไม่ไม่ได้ยินเสียงขัดก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า หนุนดีครับนกตัวนี้ เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะขอจบลงไว้แต่เพียงแค่นี้เท่านี้นะครับผม เฉลยตัวที่สองครับของเช้า เช้าวันศุกร์นะครับ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ จำวันไม่ได้นะครับ เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิป นะครับผม แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ